สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม อยู่กับตาต้า ลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้เรามาเที่ยวเชียงใหม่นะครับผมมาแบบ distancing อ่ะ <laughs> มาแบบปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ที่พักของเราก็คือ Easty นะครับ Easty Style นะครับ โรงแรม Easty นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้กำลังลงทะเบียนที่ฉีดวัคซีนเสร็จนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงนี้ ป่ะไปเอาของ
ไม่นั่ง ชิลอยู่นี่ไม่ได้เหรอตอนเย็นอ่ะ
ก็ได้นะ
เออมันเซ็นทรัล
โอ้ยเขามีสามเซนทรัลนู่น
เยอะจัง
มันบ่โหอหย่างมึง
อีอ
อืมี บูเขาทำนาวมากขึ้นเดี๋ยว เออ อืมไฮโจ ว้าว นี่คือมีระเบียบที่สุดแล้วนะ กับ เท่าที่แบบว่า เปิดไอ้นี่หน่อยพี่ละ กระเป๋าอยู่ในนี้ด้วย ขอเอาของกันนะครับพี่น้อง เอาบอกเบอร์ห้องด้วยนะครับ นี่ ซันนอนแก่นี่ ล่าสุดแอร์ไม่เปิดอ่ะ หายใจไม่ออกแน่นอน นี่หมดแอร์จะใส่ เดี๋ยว เดี๋ยวห้องสีนอนแบบยาวๆนะฮะ อันนี้คืออย่าง ตู้เซฟ reset password พี่เลส เออเฮ้ยยานอนผู้เดียว นี่เราเห็นสระว่ายน้ำนะครับ จะเพิ่งเปิดซะ แดดฮ้อน ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ อยู่ในห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับผม พักนำกันสามคน ก็คือ เดินทางตั้งแต่สามทุ่มกว่าใช่ อุ๊ย ไม่ใช่สิ กี่ทุ่มนะเอ๋ เขาเดินทางจักโมงก่อน
ปลั๊กไฟในห้องน้ำก็บักหลายเลย
สี่ทุ่มห้าทุ่ม อ๋ออ๋อไปกินข้าวอยู่ขอนแก่นก่อน แล้วก็ออกจากขอนแก่นประมาณห้าทุ่มสี่สิบห้าครับ ก็มาฮอดนี่ราวราวสิบโมงได้นะครับผม ก็ไปกินข้าวอยู่ร้านเฮือนเพ็ญ เป็นอาหารพื้นเมืองของทางเหนือนะครับ มี
เป็นอาหารญี่ปุ่น
น้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็หมก หมกจิ้น จิ้นส้มใส่ไข่ แล้วก็ซี่โครงหมูทอด แล้วก็แอ๊บปลา แอ๊บปลานี่คือหมกปลาใส่ใบตองบ้านเราครับผม พี่น้อง แซ่บแซ่บ
อ้าวคือว่าปิดนี่
น้องตุย แล้วจะตุย
ว่าสิถ่ายรูปว่าซั่น
ซึ่งเมื่อคืนนี้บ่ทันได้นอนนะครับผม เปลี่ยนกันขับรถมากับพี่ลา
มันเป็นมุมถ่ายรูปอยู่นะเนี่ย
ใช่ไง นี่ก็สิ เดี๋ยวไปอาบน้ำ มาทาครีมแล้วก็นอน ตื่นยามมื้อแลงมาจั่งไปหาแนวกินนะครับ สิมีกิจกรรมเล็กเล็กย่างเฮ็ด เพราะมื้อนี้ต้องพักผ่อนซะก่อน มื้ออื่นจั่งสิได้ไปไหว้พระนะครับ ตอนเย็นอาจจะได้ไปรอถ่ายรูปสวยสวย ต้องขอไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวมาเว้า
See you again tomorrow นะ
สู่ฟัง อาบเสร็จแล้วแต่ว่าอาจสิเพราะบ่ได้เอาชุดมาหลายครับ ใส่นอนซื่อซื่อเดี๋ยวก็ตื่นอาบน้ำใหม่อีกรอบ ต้องสมาขอทาครีมซะเกิน หลายหลายคนอาจสิสงสัยนะครับว่าเป็นหยังคือพากันได้มาเที่ยว
อืม
ก็คือพากันกักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จั่งออกมานะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎของสาธารณสุขทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉีดวัคซีนครบ ไม่ก็ใส่แมสตลอดนะครับ ไม่อยู่ใกล้ผู้ที่มี เอ่อ สุ่มเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แล้วก็ตรวจ เอ ที เค ทุกวันนะครับผม แล้วก็สังเกตดูอาการตัวเองนะครับ อยากมาเฮ็ดบุญพี่น้อง หล้าเคยมาเชียงใหม่หลายปีที่แล้วแล้วล่ะ ก็เลยอยากมาอีก คือบอกไปนะครับ มื้อแลงสิไปหาอิหยังกินซะก่อน มื้ออื่นค่อยตื่น ไปทำบุญตามวัดต่างต่างนะครับ ตั้งเป้าไว้เก้าวัด บ่รู้ว่าสิฮอดบ่นะครับผม แต่ว่าวัดเยอะมากแล้วก็สวยมากมากด้วย อัดครีมแน่นนะครับ เพราะว่านอนน้อย กินวิตามินของโรจูคิสไปแล้วหนึ่งชุด พี่น้องมีวัดใดแนะนำนะครับผม หรือว่าหม้องใดอิหยังแซ่บแซ่บอยากให้ไปกินไปชิมเบิ่งก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม เดี๋ยวทาครีมแล้วนี่ตาสิขออนุญาตพักผ่อนนะครับ เพราะว่ามื้อคืนนี้ก็ที่แรกว่าสิมาวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่ว่า งานเลื่อนเป็นแบบว่างั้นก็สิบแปดเลย เรียกว่าจะเดินทางตีสามตอนเช้านะครับ ไปไปมามาเดินทางเที่ยงคืนเลยดีกว่าปะนะ ก็เลยแบบจุบจับจับจูดแห้งก็มาเลยนะครับ เลยบ่ได้นอน แต้มสิวนะครับ ของบกพร่องหลายก็เลยต้องซ่อมหลายแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง แล้วก็จะนอนแล้ว แต่ว่าเหลืออีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าโลชั่นทาผิวนี่บ่ได้เอามา นะครับ เดี๋ยวตาขออนุญาต พักผ่อนนะครับผม เดี๋ยวมื้อแลงตื่นมาก็สิให้คลิปให้เบิ่งอีกว่า พากันไปกินอิหยังแหน่ พากันไปถ่ายรูปไส ย่างเลาะไส หรือว่า ไปไหว้อะไรที่สามารถไหว้ตอนกลางคืนได้นะครับ ที่เขาเปิดนะครับ เดี๋ยว ตาก็สิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ ตาต้า ลำเพลิน Official นะครับ อย่าเพิ่งลืม กันนะครับ แล้วเร็วนี้เดี๋ยวจะมีผลงานเพลง cover นะครับผม พี่น้องต้องมา รอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันว่าเป็นผลงานเพลงหยังนะครับผม ส่วน เอ่อผลงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เหมือนเดิมนะครับ มีไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ หรือไม่ก็อ่าเป็นรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จนะครับ ถ้าเกิดโดนเรียกตัวก็จะได้ ไปนะครับผม ก็เป็น เรียกเอิ้นว่า เวลาว่างแล้วก็โอกาสดีๆตรงกันดีกว่านะครับหวังว่าทุกคนคงได้พ้อกันกับผลงาน ด้านหน้าเวทีหรือว่าการด้าน ผ่านการ live streaming นะครับผม จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แหน่เด้อครับผม อย่าลืมนะครับ อยากให้ไปหม้องใดของเชียงใหม่ อยากให้ไปกินอิหยัง แนะนำหม้องใดก็บอกมาได้เลยนะครับ หรือว่าอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ <laughs> ติดต่อมาได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์ นะครับ T A T A R สามหกสองแปด นะครับ T Tree ต้นไม้ครับ T A T A R Tata สามหกสองแปด แอดไลน์มานะครับ เผื่อสปอนเซอร์อยากเข้า วันนี้ตาขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นี้นะครับผม วันนี้เดี๋ยวนอนแล้วเดี๋ยวสักห้าโมงเย็นเดี๋ยวตื่นมา บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ล่วงหน้านะครับ